พอ พอโซโล่พี่พอโซโล่เราเดินพร้อมกันเลยใช่ไหม
ใช่เดินขึ้นพร้อมกันเลย
ไม่ต้องรออะไรใช่ไหม
ใช่
โอเค
พอดนตรีขึ้นอ่ะปุ๊บเดินเลย
เมื่อกี้มัวแต่รอหูหันไปเอาพี่ภูมิไปแล้ว โดนเนี่ยโดนเนี่ย กูไก่มันรอหน้าเวที
ปอนอย่านอนเฮ้ยบอกมันอย่านอนอย่านอน
ปอนปอนอย่านอน
ไม่ได้นะ
ปอน ปอน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องเดินมาตื่นมาวอร์มใหม่
เมย์บอกอย่านอน
จบแล้วชีวิตผมก็อุตส่าห์แหมอย่านอนอย่านอน
โอเค ผ่อนคลายป่ะ มาเล่นกันดีกว่าพี่
จะมีคนเชียร์ผมว่าลง
มาพี่
ที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน เราไม่มีอันนี้ไงดูคำใบ้ดิ
เอาเอาทำไมโห
เอา
ไปเล่นไงอ่ะ
อ๋อเอาที่มันเอาออกไงแ
อยู่
เออ
ต่เราเผื่อมันได้แต้มเยอะกว่ากันไง
ไหนอ่ะ
แค่คน
น่าจะเป็นเบิ้ลไอ้
ที เอ่ม เอ่ม เอ่ม
โมโมทับเบิล โนทับเบิล
ไม่น่าใช่
โคทับเบิลโคทับเบิลโคไหม
เอ่อพอตพีเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทับเบิล โซดู
สี่น่าจะพีปะ อ้า
เอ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 
จะตายแล้วอ่ะ
นี่
อ้า
เออ
ยอะไรอะเดี๋ยวขอคิดกัน
โฟทับเบิลโฟ
M เหรอ M เหรอ
เอ็ม เอฟไหม
อ่ะ ตายแล้ว
ตายตายแน่ โค
Cordable ภาษาอะไร adorable
โววอเทโวนะ
D
โวหมูตาย
อุ้ย
โอ้
V จริงๆด้วย
โวเทเบิล
อ๋อโหวตวะมีสิทธิ์ออกเสียง เออทำไมไม่คิดถึงโหวตวะ
อ๋อโวเออ
อยู่ใน เอ เอฟ ด้วย
ใครจะรู้
โอ้อันนี้มาตัว e สองตัวด้วย
อะไรอ่ะ โอ้ยคำยาวไป
นี่อะไร individual ไม่ใช่
individual ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ไหนขอเล่นมั่ง ไหนอะเกมอยู่ในไหนอ๋อหมูน้อยโอ้เยอะจัง
โอ้ screwdriver
E E เหรอ ใส่ A E I O U ให้หมดก่อน E ไปแล้ว O I
ที่อิเล็ก
A
ทริก
electricity T Y อ๋อ T ไปแล้วนี่
เฮ้ย
electricity อ้าวไม่ใช่ T Y หรอ มี T อีกตัวปะ
ไม่มีครับ
ทุกคนมาเร็ว
ปอน เฮ้ย
โปนโปน
พี่เขาเรียก
S S ก็ไม่ได้
วอร์มวอร์ม ไป
electricide
ดูเลย
electric อะไรอ่ะ
ดีไหม ไม่ได้
O ก็ไม่ใช่ A ได้ปะ
เออเออ
N N N N
โอเค ช่างไฟฟ้าเออ electrician electrician
พี่เล็กสวัสดีครับหมวยลี่กับเวครับ
electrician น่าจะมีคะแนนด้วยเนาะปีนี้มันก็ไม่มีคะแนน
อ่ะ อืม Whale
โอ้ยความเป็ด มาดีกว่าพี่พร้อมกันดีกว่ามาเริ่มใหม่เริ่มเริ่มใหม่
แบบ
แล้วไม่ตาย
ตอนแรกกด A I O U ก่อนมาเป็นสระนะที่เคยใช้อะไรนะ
ฉลาดเลย
เล่นโคตรยากมันไม่มีตัวใบเนาะ
ตอนแรกต้อง
เออ
ไม่ประเด็นคือ
ก็จะรู้ได้ไงมีเป็นล้านคำ
แล้วน่าจะมีแบบคะแนนอะ
A A แปด A A I O U แมว คำว่าอะไรวะเนี่ย อีตูตู
หมูโดนผูกคอ
ทูทู E นะ
อีไปแล้วอ่ะ
N ต้องมีไหมนี่ M M M โอ้โอ้ไม่มีว่ะ
S อ่ะอุ้ยกดผิดจะกด S
เอากดเลย
นี่ไง
เออ
S อะไรอ่ะ
S อืม
E มันอะไรได้บ้างวะ S
R R ได้ไหม
S O T
ไม่ว่าต้องมี R ไปด้วย
R เหรอ ไม่น่าใช่
R จะอยู่ในนี้
I อะไรได้บ้าง I I P
ต้องเป็น R พี่ จริง
อุ้ย
เออ แต่ผิดที่
S O T R T R T
น่าจะเป็น C แล้ว
T
So sorry ฮะ ใส่ไม่ได้ฟิตแล้ว พอน้ำใส่เสริมส้น
ปวดขา
เข้าไปไหนกันอ่ะ
อุ้ย
พี่
ตรงไหน
แต่งตัวกดหินก่อน
จริงเหรอ
หินก่อนทีนึง
เนี่ย
ก็ดี
ว่างว่าง
เดี๋ยวขอดู
ไม่สั่งกับพี่อ่ะ Super is not easy to แปลว่าอะไร
นี่ไงผมเนี่ย Superman is not easy เพลงเขาไง
เฮ้ยคือเราแพงกิ้งอ่ะเฮ้ยพี่จากนั้นท่านี้น้ำลายก่อนจะไหลแล้ว
พี่ไม่จะไหลพี่นองเต็มเลย
คือแล้วคือรู้สึกตัวเองน้ำลายไหลใช่ไหมหยิบทิชชู่บนโต๊ะเอามาลองปากสุดท้ายเต็มทิชชู่
เชื่อ
อีกรอบนึงก็เลยแบบเอาค้างไว้
ไอเวมันชอบทำอย่างนี้เว้ยพี่อยากรู้มันถ่ายอะไรมันเป็นคนถ่าย ไม่รู้มันถ่ายอะไรของมัน
แบบโฟกัสไม่โฟกัสอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่ใช่
อ๋อถ่ายที่ครูไอ้นี่ เฮ้ยลบลบรูปเวเหรอ
จริง
เดี๋ยวมันไม่ค่อยถ่ายรูปคู่กัน
แต่ความพี่เวก็ไม่รู้มีหรือเปล่าอุ้ย
ไม่พอปิด
บ้ามันจะไม่มีลูกคู่กันเลยเหรอ
เออพี่เห็นมันถ่ายด้วยกันเรื่อยๆเนี่ย ไหนลอย เอ เอฟ ดิ
ไหน
ไปไหนเนี่ย หน้าจอก็มีปะ
ไม่มี
มีรูปคู่มุกไหม
ไม่มี
หน้าโทรศัพท์พี่มันหายไปไหน
ของจัน อันนี้ของพี่เวย์
วีสองวีหกวีสิบของของคิวของพี่หายไปไหน ไอเบมเราไปฟังเพลงอีกแล้วเหรอ
ของพี่อ่ะ อยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลิน
นี่ดิส
S เหรอ
อืม
Dislo อะไรอ่ะ Dislo A L L O อะไร L O this disloyal
โอ้โห ไม่ซื่อสัตย์ เอาอะไรหมูหมูพุทธ
มันมันยากอ่ะ
แล้วเปะอะไรเนี่ย
P ไหมไอ้กดหินดิกดหิน
เออ เออไม่ไม่เคยได้ค่อยได้กด
เอ่อ